สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pattaya City News ค่ะ การรายงานข่าวสารจากเมืองพัทยา เมืองพัทยานะคะ เดินหน้าฉีดไฟเซอร์โดส 2 สำหรับนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเมืองพัทยา เพื่อเตรียมเปิดภาคเรียนตามปกติแบบ 100% ในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเมืองพัทยา และคณะทำงานนายกเมืองพัทยา ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการให้บริการ และการให้กำลังใจนักเรียนที่มารับวัคซีน ตลอดจนพบปะกับผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ ที่มาออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ กับนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเมืองพัทยา ณ โรงเรียนเมืองพัทยา 2ตามที่เมืองพัทยาเริ่มฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเมืองพัทยาทั้ง 11 แห่ง สำหรับระดับชั้นประถมและมัธยมศึกษา เมื่อวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานั้น โดยกำหนดให้มีการเว้นระยะห่างประมาณ 3-4 สัปดาห์ เพื่อรับวัคซีนโดสที่ 2 เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 เพื่อเตรียมความพร้อมการเปิดเรียนการสอนในโรงเรียนตามแบบปกติแบบ 100% ต่อไปค่ะ ค่ะส่วนกลุ่มเด็กประถมและเด็กที่อายุต่ำกว่า 12 ปีนะคะ ซึ่งยังไม่อยู่ในเกณฑ์ในการรับวัคซีน เมืองพัทยาก็ขอความร่วมมือผู้ปกครอง ดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิด ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะ มาต่อกันที่กิจกรรมดีๆค่ะ วันที่ 26-27 พฤศจิกายนนี้นะคะ เชิญชมความสวยงามของพลุไฟบนท้องฟ้า ในงานเทศกาลพลุเมืองพัทยาบริเวณชายหาดพัทยากลางค่ะ เมืองพัทยาได้กำหนดจัดงานเทศกาลพลุเมืองพัทยาในวันศุกร์ที่ 26 และวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ณ บริเวณชายหาดพัทยากลาง เพื่อสร้างงานเทศกาลพลุเมืองพัทยาให้เป็นกิจกรรมระดับประเทศ พัฒนาเศรษฐกิจและกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น โดยภายในงานท่านจะได้พบกับการแสดงพลุประกอบแสงสีเสียงสุดตระการตา แบบเต็มอิ่มตลอด 2 วัน วันละ 4 ชุด นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ อาทิวงเมอร์ วงพาราดอก วงเกสโนวาและวงค็อกเทล พลาดไม่ได้แล้วนะคะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้เทศกาลพลุเมืองพัทยาระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ณบริเวณชายหาดพัทยากลางตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวประชาสัมพันธ์จากเมืองพัทยาค่ะท่านสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของเมืองพัทยาได้ทางแฟนเพจ Facebook PR Pattaya หากมีความประสงค์ต้องการแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์นะคะสามารถแจ้งได้ที่ www.pattaya.go.th หรือพัทยา Contact Center 1337 ตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้ดิฉันนางสาวณชา ไตรพิพัฒน์ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์รายงานค่ะ